สวัสดีค่ะพี่โมจิค่ะ เอา มามามา มาลงมา ปุยไฟ โมจิ โอโม แพนด้า เร็ว ไปไหนตัวนึงอ่ะ ไปไหนเนี่ยตัวแสบเนี่ยไม่ได้เนี่ยต้องถือไม้ตลอดเลยเนี่ย โซนใช่ไหม ฮะ เนี่ยอ่ะสู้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 เนี่ยดูดูดูก้าวร้าวแต่เด็กใช่ไหม <laughs> ไม้เรียวมือฉันนะมือฉันนะ มือฉันมาชี้มาชี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะอะไรเนี่ย แหม ทำเป็นเนียน ทำบนบน บนทำไมบนทำไมเราอะ บนแล้วบนแล้วทำไม สู้อะสู้แม่อะฮะ อือหือ แพนด้า แพนด้าโมจิ โมจิไปไหนล่ะพี่ดำไปไหนอะ โอโม โอโม โอโมไปไหนวะ ต้องใช้ไปเล่นกับไก่แล้วเนี่ยอ้าวอ้าวดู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 นิสัยนิสัย อืมดูดิโมจิเรียบร้อยไอ้สองตัวนี่มันดื้อ อย่าไปกัดพี่เขา มันมันดื้อขนาดนี้มะมันดื้อขนาดนี้มะโอ้ อย่านะเอามาบวกกับแม่ไปนู่นอืมไปผุ่นเลยไปผุ่นเลยอย่ามาบวกเลย อย่ามาบวกเลยเหรียญแห้งๆเนี่ยเพราะมากนิสัย แสดิเนี่ย ฮะ โอ้ย โมจิโมจิปุยฝ้าย แพนด้าแพนด้าอย่ากัดเกือบแม่มันขาดมาแล้วไปซื้อมาไหม ดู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 นิสัยนิสัยเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาเนี้ยไหมเอาไหมเนี่ยตีนะ ตีนะเอาไหม เดือดอย่างเงี้ยฮะ มันมันซนไหม ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องขาบไม่หนีเลยมึงอ่ะ ตัวแสบปุ่น อือหือ มาลูกมา โอโม พี่โอโมมาแล้วครับโอโมตรงนู้นมาแล้วครับโอ้ยตัว นี่นี่มาแล้วโอ้สายบวก สายบวกเลยสายบวกสายบวก สายบวกเลย สายบวกเลย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอโม โอโมเนี่ยเนี่ยเนี่ยขับไม่หนีอีกแล้ว ขับไม่หนีเราเห็นยังความผิดด้วยฮะ ไปแลนกัดไก่แม่ปะ ไปแลนกัดไก่แม่ปะเนี่ยทำความผิดใช่ไหม ใช่ไหม มันซนใช่ไหม นี่นี่นี่เป็นไงแพนด้าดิโดนโดนซะแล้ว กัดแม่ดินักโดนพี่กัดเลยนี่นี่โอโมกัดมันเลยนี่มันดื้อนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ้ อ้าวปุยฝ้ายโดนลุมแล้วโอ้โหโอ้โหปุยฝ้ายโดนลุมแล้วนั่น เฮ้ยขี่ขโมยหน่อยไม่หาหลักใหม่หนีวันนี้ไหม บอกว่าต้องเอาไปเลย เดี๋ยวจะตีแพนด้า ว่าจะตีแพนด้าแพนด้าขี้ดื้อ ไอ้ไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย ปุยฝ้ายไอ้อ้วนเนี่ย มันอ้วนมันอ้วนมันอ้วนใช่ไหมมันอ้วนใช่ไหมโอ้ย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 มันอ้วนมันอ้วนมันอ้วน อย่า ดูมันฉลาดขนาดนี้มันอยู่คาบไม้ฮะหนี ไม่ต้องเลยเอาไว้ขู่งอะ กิ่งตกสาซะเนาะ มึนคักเถอะวะ พูดนะพูดนะมึงเด้เธอมึงตีล่ะ พี่น้องเลย คาบไม่หนี ย่านถือแส ดูดูมันฉลาดไหมเนี่ยมันช่วยกันคาบไม้ ดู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 มันรู้เนี่ยไหมว่าจะโดนตีเนี่ยฮะ อืม ไม่เลี้ยวเลยมือมันสั่นยังสิเลี้ยว เอาไปวัดใดดีเนาะ <laughs> มันก็ขี่ดื้อแท้ฮะ ฮะ ฮะเอาไปวัดใดดีเอาวัดใดดีเอาไปวัดใดดีฮะ อ้าย มึนคักจะมันมึนคักโมจิคนสวยของแม่เหรอลูกโอ้ยโมจินิสัยดีแพนด้าก็ขี้จ๋าโอ้ย เถียงกันอีกสู้ ฮะพี่โมจิแม่อุ้มไม่ได้เลย ปุยฝ้ายมันห่วง ไม่ต้องมาคาบไม่หนีเลยสูสองตัวเนี่ย ฮะมันเนี่ยรวบหัวกัน หัวจะถือแสนมา ฮะจักจะถือแสนไหมตัวเนี่ยถือถือแสก้อนมูเนี่ยแพนด้ามันขี้ดื้อ หืมฟาดจักบาทเท่านั้น จีคู่มันจะคาบไม่หนีอีก หืมหืมหืม มันต้องไปคาบมัน ดูมันคาบ มันจะเอาไปหนีเอาไปซ่อนนะ เอาไปซ่อนนะไม่ต้องเอาไม่ต้องเลยปล่อย ปล่อยนี่เลยเอาจะตีคนเนี่ยเนี่ย ตีมันเลยเนี่ย เอาอีกบ้านเนี่ย แฉะหืมหืม หืมนู่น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 สู้สู้ ในแต่ละวันชีวิตก็จะวุ่นวายแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง เอาเอาเอา เอากัดกันมาเนี่ยเอาบ่มีกัดแมวบ่ได้กัดกันเองหมู่หมาเนี่ย เอ้ย ม่วนคัก